พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตร.เร่งระดมกวาดล้างความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนอย่างเร่งด่วน โดยทำการสืบสวนสอบสวนนำมาสู่การปฏิบัติการจับกุมเมื่อวันที่ 13-14 ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ชุด PCT 5 ได้เข้าตรวจค้นสถานที่ต้องสงสัยจำนวน 4 จุดดังนี้ 1 ที่บ้านเลขที่ 27/71 หมู่ที่ 3 ถนนมิตรไมตรี คูฝั่งเหนือเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร ได้ตรวจพบนามสมมุติอายุ 17 ปี พร้อมกระสุนปืนขนาด.380 จำนวน 4 นัด พร้อมกับซองปืนสีดำ1อัน จุดที่ 2 ขยายผลจากจุดที่ 1 ค้นที่บ้านเลขที่ 193/1 ถนนแบนชะโด แขวงทรายกองดินใต้เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร พร้อมของกลางประกอบด้วยซองกระสุนปืนแมกกาซีนขนาด 9 มม สีเงินจำนวน 1 อัน เครื่องกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์ 12 จำนวน 1 นัด ระเบิดปิงปองทำเอง พันด้วยเทปสีดำจำนวน 2 ก้อน ลูกประทัดลูกบอลจำนวน 21 ลูกอยู่ภายในบ้านพักหลังดังกล่าว จุดที่ 3 ที่บ้านเลขที่ 99/3 หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง พบนายสุทธิพันธ์มั่นคงอายุ 26 ปี พร้อมด้วยของกลางเป็นอาวุธปืนแบบกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มม 1 กระบอก ซองบรรจุกระสุนปืน 1 อัน อาวุธปืนลูกโม่ยี่ห้อสมิธแอนด์เวสสันจำนวน 1 กระบอก อาวุธปืนดัดแปลงแบบกึ่งอัตโนมัติขนาด 380 1 กระบอก ซองบรรจุกระสุนปืน 1 อัน อาวุธปืนดัดแปลงลูกโม่ขนาด 32 ไม่มียี่ห้อจำนวน 1 กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด.380 จำนวน 44 นัด และจุดที่ 4 ที่บ้านเลขที่ 10/2 หมู่ที่ 9 ตำบลคลองปูน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง พบนายประเทศธนาพรอายุ 69 ปี พร้อมด้วยของกลางเป็นอาวุธปืนยาวแบบประดิษฐ์เอง ไม่มียี่ห้อ และไม่มีทะเบียนขนาด.22 จำนวน 1 กระบอก พร้อมกล้องเล็งเป้าจำนวน 1 ชุด กระสุนปืนขนาด.22 จำนวน 26 นัด
ลูกเราใช่ไหม